ถ้าอยากมีชีวิตที่สุขสบายมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ให้เลิกพฤติกรรมการใช้เงิน 6 ข้อนี้เด็ดขาด 1. ไม่รู้ว่าตัวเองมีเงินสดเท่าไหร่ ได้เงินมาเท่าไหร่ก็ใช้ไปเท่าที่มี เงินหมดก็เบิกธนาคารออกมาใช้อยู่เรื่อยๆ ไม่มีการกันเงินไว้เป็นก้อน เป็นประเภทว่าประเภทไหนใช้เมื่อไหร่ พูดง่ายๆ คือไม่เคยทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเอง 2. รายได้ต่ำแต่มีรสนิยมสูง คนประเภทนี้คือพวกที่ชอบใช้จ่ายเงินเกินตัว เวลาได้เงินมาก็คิดถึงแต่เรื่องจะใช้เงินอย่างไร ใช้จนหมดไม่เหลือเก็บ แถมยังเหนียวหนี้ โดยเฉพาะหนี้บัตรเครดิตที่มักจะประวิงเวลาตัวเอง ด้วยการทยอยจ่ายแต่จ่ายหนี้ขั้นต่ำทำให้ต้องเสียค่าดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมทบต้นหลายตลบ กว่าจะรู้ตัวก็หมดทั้งบัญชีไม่มีเหลือให้เบิก คราวนี้ก็ต้องกู้หนี้ยืมสินให้เสียดอกเบี้ยหนักขึ้นไปอีก 3. บริหารเงินแบบไม่มีความรู้ เห็นใครเขาฮิตอะไรก็แห่ไปลงทุนตามเขา ซื้อทองซื้อหุ้นแบบไม่มีความรู้ วันๆก็เอาแต่ตามกระแสโดยไม่สนใจศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง รวมทั้งไม่มีการจัดสรรทรัพย์สินที่ดีพอ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการเพิ่มพูนความมั่งคั่งสำหรับใครที่มีพฤติกรรมการจ่ายเงินแบบข้างต้นอยู่ ควรเปลี่ยนพฤติกรรมแย่ๆตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป และหันมาใส่ใจในเรื่องการใช้เงินอย่างมีสติ อย่างชาญฉลาด จะทำให้เรามีเงินเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นอย่างแน่นอน 4. ไม่วางแผนการเงิน การมีเป้าหมายทางการเงินจำเป็นต้องวางไว้ทั้งเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว คนที่ไม่วางแผนมักจะพบว่าตัวเองมักมีเรื่องเร่งด่วนอื่นโผล่มา ก่อนถึงเป้าหมายเป็นระยะระหว่างการออม เช่นอยากซื้อรถเพราะต้องย้ายที่ทำงานใหม่ เดินทางไกล และเดินทางลำบากกว่าเดิม อยากได้สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่เห็นในโฆษณา หรือแม้แต่อยากต่อเติมห้องนอน สิ่งเหล่านี้ที่ไม่ได้อยู่ในแผนจะทำให้เราหยุดออมสำหรับเป้าหมายวัยเกษียณ แล้วหันไปจ่ายเพื่อเรื่องอื่นๆที่คิดว่าสำคัญกว่า และไม่ได้อยู่ในแผนไว้แต่แรก จนทำให้การออมสำหรับเป้าหมายหลัก ลดระดับความเข้มข้นลงไปจากความต้องการ 5. ใช้จ่ายแบบไม่รอบคอบ บางคนประมาทเพราะคิดว่าตัวเองมีหลักประกันในอนาคต เช่นคิดว่ามีเงินจากกองทุนประกันสังคม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการสำรองอยู่เสมอ โดยหลงลืมไปว่ารายได้จากกองทุนเหล่านี้ พอถึงเวลาเข้าจริงๆ ก็ไม่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายหลังเกษียณ หรือเหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นได้ จากความเจ็บไข้ได้ป่วยที่ไม่ได้คาดคิดไว้ก่อน 6. ก่อหนี้ไว้จนเกินตัว เพราะเป็นหนี้จึงเป็นเหตุให้ต้องเอาเงินที่จะได้มาในอนาคต ไปหักหนี้ที่ก่อไว้เช่น ปล่อยให้ตัวเองเป็นหนี้บัตรเครดิตทับถม จนต้องกู้เงินจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือเงินจากกองทุนบำเหน็จบำนาญ เงินจากประกันชีวิต จนท้ายที่สุดไม่มีเงินเหลือไว้ใช้จ่ายเมื่อเกษียณ และนี่คือ 6 พฤติกรรมการใช้เงินที่ควรหลีกเลี่ยง ถ้าอยากมีเงินใช้อย่างสุขสบายในอนาคต หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน ผมจะทำคลิปแรงบันดาลใจดีๆมาแบ่งปันทุกคนอย่างสม่ำเสมอ หากต้องการให้ผมส่งคลิปแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปที่มือถือของคุณเมื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆ สามารถกดแอดไลน์ตามที่เขียนไว้ในแคปชั่นได้เลยครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไป อาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ